ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นหน้าไม้สามมันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะดิดมาทำแปะอะไรวะเนี่ยฮัลโหล โอ้เยอะเกินไม่ไหว เราต้องยึดกลางให้ได้นะถ้ายึดกลางได้ทุกอย่างก็ง่ายได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะ อุ้ยหน้าไม้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าตามตรงนะถ้าเรายิงหน้าไม้แม่นนะครับ ผมบอกเลยว่าเลือดไหลรัวๆเลยฮะเป็นน้ำเลยนะ หยดน้ำเลยอู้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 เยอะจังวะ ข้างๆมีอีก เฮ้ย ทีมผมไปไหนหมดวะเนี่ย ไม่เข้ากลางกันเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย เจออย่างนี้อีกแล้วนะครับ ต้องทำใจเล็กน้อยนะ ยิงไม่ค่อยแม่นนะ บอกไว้ก่อนนะ หน้าไม้เป็นสายที่ผมไม่ถนัดเลยนะ ถ้าเป็นพวกเครื่องพ่นหรือว่าปืนยิงระเบิดยังพอว่าอยู่นะครับ ยังพอฆ่าได้อยู่ ยังพอเก็บคิวได้อยู่อะยังพอช่วยเหลือทีมได้อยู่ แต่ถ้าเป็นหน้าไม้ มันเล่นยากมากอะนะ ใครที่ขอมานี่แม่งแบบ <laughs> คิดใหม่นะครับ อย่าหาทำนะ ถ้าคนยิงแม่นๆจริงๆอะเออเนี่ยยังพอว่าอยู่นะ แต่สำหรับส่วนตัวไม่ค่อยแม่นนะ ผมจะเข้ากลางยังไงวะเนี่ย อุ้ยได้ด้วย ยิงมั่วๆนะฮะ มันต้องใส่จังหวะดวงจริงนะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้แม่งนัดเดียวผมร่วงแล้วว่ะแรงจังวะ เล่นยากนะ บอกเลยว่าเล่นยากเล่นยากผมไม่ถนัดนะตอนนี้อาจจะแจกหน่อยนะ เพราะว่าเอาธงก็เอาไม่ได้อยู่แล้วนะ ไปฝั่งนู้นก็น่าจะโดนเขาดักรอไว้แล้วนะ เท่าที่ดู กดทันปะ อู้ได้อยู่ เกือบตาย โอ้ อืมยิงแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ถ้ายิงโดนจริงๆอะแรงอยู่นะ เนียนเหรอจ๊ะ เนียนเหรอจ๊ะ อย่ามาเนียน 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 โอ้เลือดไหลเป็นน้ำเลยวะ มันยิงยังไงให้แม่นวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเคยเจอไบโอคนหนึ่งนะ แม่งหน้าไม้สามวันเหมือนกัน ยิงโคตรแม่น ยิงโคตรคมอะบอกเลย ยิงคมจัดประหลัดบอกประหลัดโทรมาบอกว่ายิงคมจัด มันยิงยังไงวะ ผมยังยิงไม่ได้อย่างเขาเลยนะ หรือเขาโปรหรือยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโปรหรืออะไรยังไง ผมไม่ขอปักใจแล้วกัน เพราะว่าไม่มีหลักฐานนะครับ แต่ยิงแม่นจริงแต่ละคนนะครับ ที่ผมเจอมา เนี่ยผมยังยิงไม่โดนแบบเขาเลยนะ นี่ขนาดยิงสลับอะเนี่ย มาเอาธงได้หนึ่งธงแล้วเว้ยเดี๋ยวเอาไปเอาธงกลางต่อ โอ้ ถอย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  โอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นโอ้นี่ก็มาโอ้ยนี่เครื่องพ่นว่ะเฮ้ย นี่แหละเครื่องพ่นมันดีตรงนี้แหละครับระยะประชิดแถมติดเชื้อด้วยนะติดพิษด้วย ก็ชิวๆไปครับอู้ไหลเป็นน้ำเลยวะเฮ้ย ช่วยเหลือปะ ไปต่อไปต่อไปต่อ ธงโดนไหมธงโดนธงโดน โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย อือหือมีติดคีด้วยนะ โอ้แตก แบ่งเลือดให้เพื่อนแตกเลยฮะ ชิปเป่งแล้วโดนอีกแล้วแม่งไม่เอาธงกันเลยอ่ะไล่ฆ่ากันอยู่นั่นแหละ ไล่ฆ่ากันอยู่นั่นแหละ โอเคช่วยเหลือไปไม่เป็นไรครับ เรานี่ฝ่าย support อยู่แล้วฮะ เขาเล่นกันยังไงวะหน้าไม้ให้ยิงรัวๆวะอู้อุ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยมาว่ะ พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยวะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเกิดตรงนี้นะ แต่เราไม่สนใจเราจะเอาธงเดียวนะครับ นี่มันยิงกันอย่างนี้ก็ได้นะเอ้ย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 กดปุ๊บปุ๊บ ถอยถอย โอ้ครึ่งหลอดเจ็ดเป็ด เอาเดี๋ยว <laughs> ก็มาเดี๋ยวครับก็มาเดี๋ยวครับเอายังไง มันจะดีดผมแน่เลยนี่ไง หมอดีดได้นะ เอ้ยก็มาเดี๋ยวครับก็มาก็มาเดี๋ยวครับก็มาเดี๋ยวครับ ไปดีกว่า ยิงทีหนึ่งนี่เออสวยงามลืมกดเลขสี่ว่ะ ชิบเป่งละแม่งไล่เก็บผมถึงขนาดนี้เลยนะมึงแค้นอะไรกูวะฮะมึงแค้นอะไรกูวะฮะมึงแค้นอะไรกูวะมึงแค้นอะไรกูวะ เออสวยงาม แค้นอะไรผมวะเนี่ยฮัลโหล แม่งเล่นเหมือนแอดเลยนะ <laughs> ชิบเป่งละ เล่นยากว่ะ ยิงแล้วก็สลับยิงแล้วก็สลับ โอ้ไม่ไหว อย่าหาทำนะครับเล่นหน้าไม้สามอันนะครับถ้าเกิดใครไม่คมไม่แม่นจริงอย่าเล่นนะ <laughs> ผมประพลตัวนะผมไม่คิดจะเล่นอยู่แล้วครับมันมันเล่นยากมากครับเล่นยากมากๆแม่แม่แม่ยากโคตรโคตรยากเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าคมก็ลองเล่นดูแล้วแต่ถ้าเกิดเราเล่นเป็นสลับเป็นอะไรยังไงเป็นมันก็ได้อยู่ละผมว่ามันตอบโจทย์อยู่นะ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับคนที่ขอมาแล้วกันเนาะแต่สำหรับตัวเล่นไม่ work นะครับก็ตามนั้นนะที่เห็นสภาพตามนี้นะ คำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน